เอาก่อนอื่นขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำขณะนี้เราอยู่กันที่สนามสอบรถเกี่ยว <laughs> ณ พิบูลมังสาหารแถวแถวนาโพนะ วันนี้ฉันพาทุกคนทุกท่านมาดูเจ้าปานเจริญกำลังจะสอบใบขับขี่ โอ้หน้า แบบว่าทอฝ่ามือกบครับ แต่ว่าดีนะแต่กกไม่หลายจะบ่เหงา อ้าวเจ้าไม่แกกองเงา แน่นอนบ่ขึ้นได้กกไม่ หน้าให้หน่อยครับเพราะวิทแอลนี่ล่ะ อุ้ยมันซ่อนกกศาสตร์ ฝนกันแลเพื่อเพื่อมาทางทิศไทยตะวันตกเสียงออกครับตอนนี้ ภาวนาเมื่อนบจกก้อไปใส่ทั้งงอนเจ้าของหน้า บ่อยากให้ย่อยวันไหนว่าแต่เราว่า มันไม่มีที่ตาก ออกณขณะนี้ก็ที่เป็นเขาเหนียวดอนะครับ เป็นเขาสายพันธุ์หน้าปัง เอามาเฮ็ดหน้าปี ออกผลผลิต หน้ากระเทือนห่วยว่าแม่นหน้าดีอยู่ล่ะ หกไห้ตะไลหกไห้ตะไลครับพี่น้องครับ ให้น่าจะได้มาเสือเสมอกันแน่ว่ามันลูกมาหน่อยยังวะ บ่มีต้นบ่มีเต้นในทอกันเบิด ให้น่า เอา โอ้ย